สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการดู YouTube จอเล็กพร้อมกับเล่นแอปอื่นบน iPhone นะครับ วิธีการทำนะครับ ขั้นแรกนะครับ เข้าไปที่ App Store ของเราเลยนะครับ จากนั้นนะครับให้เราติดตั้งแอปตัวนี้นะครับ นี่นะครับ พิมพ์ตามนี้เลยนะครับ ให้เรานะครับทำการติดตั้งแล้วก็กดเปิดไปเลยนะครับ เมื่อเรากดเปิดเข้ามานะครับ ก็จะเหมือน YouTube ปกตินี่เลยครับ เราก็เลือกคลิปที่เราต้องการที่จะดูนะครับ แล้วเราก็กดเล่นไปนะครับ จากนั้นนะครับถ้าขึ้นแบบนี้นะครับ ให้เรานะครับกดตรงที่มุมซ้ายบนนะครับ ที่เป็นจอ 2 จอนี่ครับ ที่มีลูกศรชี้ลงด้วยนะครับ ข้างๆกากบาทนี่ครับ ตรงมุมซ้ายบนนะครับ กดเข้าไปนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นขึ้นจอเล็กให้เรานะครับ แล้วเราก็สามารถกดออกได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ หน้าจอมันก็จะลอยอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็สามารถเล่นแอปอื่นได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ เล่นเฟซไปด้วยนะครับ ก็ง่ายๆแค่นี้นะครับ วิธีการดู YouTube จอเล็กนะครับ พร้อมกับเล่นแอปอื่นบน iPhone นะครับ ก็สามารถทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ